ไปกันใหญ่แล้วครับ คู่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่จุดตั้งต้นทางอิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีใส่อิหร่านก่อน เมื่อตอนตีสามวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกแปด นะครับ แล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตเบื้องต้นณเวลานี้ที่อิหร่านคือ เจ็ดสิบแปด คน และมีผู้บาดเจ็บอีกมากกว่า สามร้อย คน โดยเป้าหมายสำคัญของอิสราเอลคือต้องการจะสังหารนายทหาร ตลอดจนนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน รวมถึงต้องการจะทำลายโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมที่นาทานด้วยนะครับ แล้วจากนั้นอิหร่านก็ไม่รอช้าตอบโต้อิสราเอลกลับทันทีครับ ด้วยการส่งโดรนและขีปนาวุธเป็นร้อยลูกโจมตีใส่อิสราเอล และการตอบโต้กลับครั้งนี้ของทางอิหร่านชัดเจนนะครับว่ามีศักยภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับ เพราะขีปนาวุธส่วนหนึ่งของอิหร่านอาจจะถูกสกัดเอาไว้ด้วยไอออนโดม แต่ขีปนาวุธอีกหลายลูกของอิหร่านก็สามารถยิงแล้วก็ตกลงมาใจกลางกรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอลได้ แล้วก็มีภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในหลายจุดนะครับ ทั้งกรุงเทลอาวีฟด้วย รวมถึงรอบๆกรุงเทลอาวีฟ ซึ่งตัวเลขณวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกแปด นะครับ ที่อิสราเอลมีผู้เสียชีวิต สองถึงสาม คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบคนด้วยกัน ซึ่งด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าสองประเทศนี้เขารู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีครับ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่รู้หมดเลยครับว่าสถานที่ตั้งทางการทหารสำคัญสำคัญของอีกประเทศหนึ่งเนี่ยตั้งอยู่จุดไหนอย่างไร บุคคลสำคัญอยู่จุดไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นการโจมตีด้วยระบบเทคโนโลยีปัจจุบันนี้จึงเป็นไปอย่างแม่นยำนะครับ และแนวโน้มตอนนี้ก็ยังไม่น่าจะจบครับ มีโอกาสสูงเหมือนกันที่อิสราเอลอาจจะตอบโต้อิหร่านกลับไปอีกระลอกหนึ่ง ขณะเดียวกันอิหร่านก็ออกมาเตือนไปถึงชาติตะวันตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอังกฤษรวมไปถึงฝรั่งเศสซึ่งเขามีฐานทัพตั้งอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคตะวันออกกลาง อย่ายุ่งเรื่องนี้เด็ดขาด อย่าช่วยเหลืออิสราเอลเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นคุณจะโดนโจมตีไปด้วย แต่ปัญหาก็คือโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐให้สัมภาษณ์กับสื่อที่สหรัฐอเมริกาเอาไว้นะครับ บอกเลยว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็พร้อมจะช่วยเหลืออิสราเอลเช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าไปดูทางฝั่งของประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางบ้างนะครับ แน่นอนว่าจุดยืนพวกเขาเขาต้องการสันติภาพต้องการเสถียรภาพในภูมิภาคตะวันออกกลาง แต่ปัญหาก็คือมีฐานทัพของชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยมาตั้งอยู่ในประเทศเขาเองครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อได้ว่าประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลาง โดยเฉพาะที่อยู่รอบๆอ่าวอาหรับ น่าจะมีการส่งสัญญาณไปถึงชาติตะวันตกเหมือนกัน ว่าอย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน เพราะไม่อย่างนั้นฐานทัพของคุณที่มาตั้งอยู่ในประเทศของเรา ก็จะกลายเป็นเป้าหมายของอิหร่านไปด้วยนะครับ และความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านครั้งนี้ต้องยอมรับว่าจะกระทบกับผู้คนทั้งโลกแน่นอนครับ โดยเฉพาะกลไกที่ส่งผ่านมาทางราคาน้ำมันนะครับ เพราะเพิ่งเปิดฉากกันไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยปรากฏว่าราคาน้ำ